สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณ อัมพรค่ะ
ดิฉันนางสาวสุจารินีทองป่าค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์ มานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การศึกษาผลของสมุนไพรต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะ มีการใช้สารเคมีฉีดพ่นลงในพืชผัก ก่อให้เกิดการตกค้างของสารเคมี เมื่อผู้บริโภคนำมาบริโภคเข้าสู่ร่างกาย และได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย ดังนั้นพวกเราจึงเล็งไปเห็นถึงความสำคัญของผู้บริโภคในการบริโภคอาหาร จึงศึกษาค้นหาวิจัยต่างๆ และตลอดการวิจัยนะคะ พบว่าสมุนไพรรางจืด นั้นสามารถนำมาชะล้างสารพิษในร่างกายได้ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงเกิดแนวคิดที่จะนำเอาสมุนไพรที่มีอยู่ตามท้องถิ่น และคาดว่าน่าจะสามารถนำมาชะล้างสารพิษได้เช่นเดียวกับใบรางจืดนะคะ จึงนำสมุนไพรทั้งหมด 4 ชนิดคือ 1. ใบยะนาง 2. หัวผักกาด 3. ใบดีปลาช่อน และ 4. ใบกระดูกไก่ดำค่ะ มาศึกษาประสิทธิภาพในการล้างสารพิษยาฆ่าแมลงของสมุนไพรค่ะ โดยมีวัตถุในการผสมคือ 1. เพื่อศึกษาถึงสมุนไพรทั้ง 4 ชนิดที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักค่ะ 2. เพื่อศึกษาอัตราส่วนของสมุนไพรต่ออัตราส่วนของน้ำที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักค่ะ 3. เพื่อศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสม ที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักค่ะ 4. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของสมุนไพรที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะคะ คือ ยาฆ่าแมลงเซฟิน 85 กลุ่มคาร์บาเมตค่ะ มีชุดตรวจสอบหายาฆ่าแมลงในผักและผลไม้ MJPK ค่ะ และมีสมุนไพรทั้ง 4 ชนิดคือ ใบยะนาง หัวผักกาด ใบดีปลาช่อน และใบกระดูกไก่ดำค่ะ และมีอุปกรณ์อื่น ๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการทดลองของเรานะคะ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนค่ะ ซึ่งอันดับแรกของเรานะคะ ก็จะนำยาฆ่าแมลงค่ะ 10 กรัมต่อน้ำ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะนำผักตัวอย่างมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งผักตัวอย่างของเราก็คือถั่วฝักยาวค่ะ แล้วเราก็เอาถั่วฝักยาวนะคะ มาแช่ใน ยาฆ่าแมลงเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ และในระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะนำสมุนไพรทั้ง 4 ชนิด คือใบยะนาง หัวผักกาด ใบดีปลาช่อน แล้วก็ใบกระดูกไก่ดำมาโขลกให้ละเอียดเป็นดังนี้นะคะ และก็ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำ สมุนไพรที่เราโขลกละเอียดแล้ว ก็จะนำมาใส่น้ำเป็นจำนวน 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็จะกรองเอาส่วนของสมุนไพรทิ้งไป แล้วก็เหลือแต่น้ำสมุนไพรดังนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทดลองตอนที่1นะคะ การศึกษาสมุนไพรทั้ง 4 ชนิด ที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักค่ะ ซึ่งเราจะนำถั่วฝักยาวนะคะ มาแช่ลงในสมุนไพรทั้ง 4 ชนิด เพื่อเราจะศึกษาประสิทธิภาพของมันค่ะ แล้วก็สมุนไพรอันแรกนะคะก็คือใบย่านางค่ะ แล้วก็แช่ลงไปใน หัวผักกาด แช่ลงไปใน ใบดีปลาช่อนนะคะ แล้วก็แช่ลงไปในใบกระดูกไก่ดำค่ะ ซึ่งเราจะทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ หลังจาก 30 นาที เราก็จะมาทำการตรวจสอบนะคะ โดยเราจะหั่นถั่วฝักยาวเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาใส่ในขวดพลาสติก เพื่อตรวจสอบสารพิษจากชุดตรวจสอบ MJPK ค่ะ ค่ะ ซึ่งวิธีการทดลองตอนที่2นะคะ การศึกษาอัตราส่วนของสมุนไพรต่ออัตราส่วนของน้ำค่ะ ซึ่งวิธีการทดลองตอนที่2เนี่ยก็จะเหมือนวิธีการทดลองตอนแรกค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนอัตราส่วนของใบกระดูกไก่ดำต่ออัตราส่วนของน้ำนะคะ เป็น 10 กรัม 20 กรัม 30 กรัม 40 กรัม แล้วก็ 50 กรัม ต่อน้ำ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะตรวจสอบด้วยชุดตรวจสอบ MJPK แล้วก็บันทึกผลค่ะ ค่ะ วิธีการทดลองตอนที่ 3 นะคะ เราก็จะศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสมที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักค่ะ ซึ่งวิธีการทดลองตอนที่ 3 นะคะ ก็จะเหมือนวิธีการทดลองตอนที่ 1 แล้วก็ตอนที่ 2 ค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนระยะเวลาที่เราใช้ในการแช่ผักในสมุนไพรเป็นระยะเวลา 10 นาที 20 นาที 30 นาที 40 นาที แล้วก็ 50 นาทีตามลำดับค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตรวจสอบด้วยชุดตรวจสอบ MJPK แล้วก็บันทึกผลค่ะ และวิธีการทดลองตอนที่ 4 นะคะ ก็จะศึกษาประสิทธิภาพของสมุนไพรที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผัก กับวิธีการล้างแบบอื่นๆค่ะ ซึ่งเราจะเปรียบเทียบนะคะ วิธีการล้างจากสมุนไพรแล้วก็วิธีการล้างด้วยน้ำเกลือ น้ำด่างทับทิม แล้วก็วิธีการล้างด้วยน้ำก๊อกไหลผ่าน แล้วก็วิธีการล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตรวจสอบด้วยชุดตรวจสอบ MJPK แล้วก็บันทึกผลค่ะ ค่ะผลการทดลองตอนที่1นะคะ การศึกษาสมุนไพรทั้ง 4 ชนิด ที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักนะคะเราก็จะผลการทดลองนะคะ เราก็จะพบว่า ใบดีปลาช่อน ใบยะนาง แล้วก็หัวผักกาดนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากสีชุดตรวจสอบ MJPK เป็นสีส้มค่ะ ส่วนใบกระดูกไก่ดำนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากสีชุดตรวจสอบ MJPK เป็นสีส้มเข้มค่ะ ซึ่งเราก็จะนำมาเปรียบเทียบนะคะ กับชุดควบคุมที่ไม่มียาฆ่าแมลงจะเป็นสีส้มเข้มค่ะ ส่วนชุดที่มียาฆ่าแมลงจะเป็นสีชมพูค่ะ ค่ะ จากผลการทดลองตอนที่1นะคะ เราก็จะทราบว่าใบกระดูกไก่ดำนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงสีจากชุดทดสอบ MJPK เป็นสีส้มเข้ม ซึ่งมีความปลอดภัยค่ะ แล้วเราก็อยากจะทราบอัตราส่วนของใบกระดูกไก่ดำต่อน้ำนะคะ ที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักค่ะ ส่วน ผลการทดลองตอนที่ 2 นะคะ เราก็จะศึกษาอัตราส่วนของใบกระดูกไก่ดำต่ออัตราส่วนของน้ำที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักค่ะ จากผลการทดลองนะคะ เราจะพบว่าอัตราส่วนของใบกระดูกไก่ดำ 10 กรัมต่อน้ำ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีการเปลี่ยนแปลงจากสีชุดตรวจสอบ MJPK เป็นสีส้มปนชมพู ซึ่งไม่มีความปลอดภัยค่ะ อัตราส่วนของใบกระดูกไก่ดำ 20 กรัมต่อน้ำ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีการเปลี่ยนแปลงสีจากชุดทดสอบ MJPK เป็นสีส้มซึ่งมีความปลอดภัยค่ะ และอัตราส่วน 30 กรัม 40 กรัม แล้วก็ 50 กรัม ต่อน้ำ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีการเปลี่ยนแปลงสีจากชุดทดสอบ MJPK เป็นสีส้มเข้ม ซึ่งมีความปลอดภัยมากค่ะ ค่ะ ผลการทดลองตอนที่ 3 นะคะ การศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสมที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักค่ะ จากผลการทดลองนะคะ เราพบว่าเวลา 10 นาทีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากสีชุดทดสอบ MJPK เป็นสีส้มปนชมพู ซึ่งไม่มีความปลอดภัยค่ะ เวลา 20 นาทีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากสีชุดทดสอบ MJPK เป็นสีส้ม ซึ่งมีความปลอดภัยค่ะ ระยะเวลา 30 นาที 40 นาที แล้วก็ 50 นาทีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากสีชุดทดสอบ MJPK เป็นสีส้มเข้ม ซึ่งมีความปลอดภัยมากค่ะ และผลการทดลองตอนที่ 4 นะคะ การศึกษาประสิทธิภาพของสมุนไพรที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผัก เปรียบเทียบกับวิธีการล้างแบบอื่นๆค่ะ ซึ่งจากผลการทดลองนะคะ เราพบว่าการล้างถั่วฝักยาวด้วยน้ำสมุนไพรใบกระดูกไก่ดำนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากสีชุดทดสอบ MJPK เป็นสีส้มเข้ม ซึ่งมีความปลอดภัยมากค่ะ และการล้างผักด้วยน้ำด่างทับทิม น้ำเกลือ แล้วก็น้ำก๊อกไหลผ่านนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากสีชุดทดสอบ MJPK เป็นสีส้มซึ่งมีความปลอดภัยค่ะ ส่วนการล้างผักด้วยน้ำเปล่านะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากสีชุดทดสอบ MJPK เป็นสีส้มปนชมพู ซึ่งไม่มีความปลอดภัยค่ะ ค่ะ จากผลการทดลองเราก็จะอภิปรายผลได้ว่า จากการที่เราศึกษาสมุนไพรทั้ง 4 ชนิดที่มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักนะคะ พบว่าใบกระดูกไก่ดำมีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักได้ดีที่สุดค่ะ และพบว่าอัตราส่วนของใบกระดูกไก่ดำ 30 กรัมถึง 50 กรัมต่อน้ำ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักได้ดีที่สุดค่ะ ทั้งนี้ก็อาจจะเพราะว่ายิ่งมวลของใบกระดูกไก่ดำมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ความเข้มข้นมากขึ้น และมีผลต่อการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในผักได้ดีขึ้นค่ะ และระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่สุดที่เราจะใช้ในการแช่ผักนะคะ คือระยะเวลา 30 ถึง 50 นาทีค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่ายิ่งเวลาที่เราแช่ผักมากขึ้นเท่าไหร่ ความปลอดภัยก็ยิ่งมีสูงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และเราก็พบว่าการที่เราใช้ใบกระดูกไก่ดำในการล้างผักนะคะ มีความปลอดภัยมาก และเราอาจจะใช้แทนการล้างด้วยวิธีการล้างด้วยน้ำด่างทับทิม น้ำเกลือ แล้วก็น้ำก๊อกไหลผ่านได้ค่ะ